วันนี้หนูมีความปิติสุขอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้นำเสนอสารมงคลเรื่องคำพ่อสอนคำสอนใดๆก็ตาม ย่อมมีความหมายใน อาจจะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องราวหรือวิทยาการต่างๆ และถ้าเป็นคำพ่อสอนด้วยแล้ว ก็ยิ่งมีสาระความรู้ เพราะว่าประกอบไปด้วยความเมตตา ความกรุณา ความรักใคร่ความปรารถนาดี ซึ่งเป็นพื้นฐานของความหนักแน่นและมั่นคง ค่ะสำหรับพวกเราปวงชนชาวไทย มีคำพ่อสอนที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือที่เรียกสั้นๆง่ายๆก็คือคำสอนของพ่อหลวงนั่นเองค่ะคำสอนของพ่อหลวงเปี่ยมไปด้วยอัจฉริยวิสัย คือการให้ความเฉลียวฉลาดรอบรู้ จริยวิสัย คือการให้แนวทางในการปฏิบัติตน และภาวะวิสัย คือการพัฒนาตนให้อยู่อย่างยั่งยืนค่ะ จากการที่หนูศึกษาและค้นคว้าเรื่องคำพ่อสอนทำให้หนูทราบว่าคำพ่อสอนเป็นพลังสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่ ซึ่งวันนี้หนูขออนุญาตสรุปเพียงสั้นๆ ได้แก่3 พอด้วยกันค่ะ คือ 1. พอภาคเพียร 2. พอพอเพียง และ 3. พอพร้อมเพรียง ค่ะสำหรับพอแรกนะคะ คือพอภาคเพียรพ่อสอนให้ถือเป็นเสมือนหัวใจของมนุษย์ พอเมื่อไรที่เรามีความภาคเพียรแล้ว เมื่อนั้นเราก็สามารถเอาชนะปัญหาต่างๆไปได้ ดังเช่นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องพระมหาชนกนั่นเองค่ะ หากเราได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างถ่องแท้และเข้าใจ เราก็สามารถเอาชนะปัญหาต่างๆไปได้ ดังเช่นที่พ่อหลวงของเรา เอาชนะฝนแล้งด้วยการทำฝนหลวงให้ฟ้าสั่งฝน ให้โปรยมาดับแล้งด้วยแพ้แรงวิริยะของพ่อหลวงค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่2นั่นก็คือพอพอเพียง พอพอเพียงนี้ถือได้ว่าเป็นประเด็นที่ร่วมสมัยที่สุด ดังเช่นคำสอนที่ว่า คนอื่นจะว่าอย่างไรก็ช่างเขา จะว่าเมืองไทยเชยจะว่าเมืองไทยล้าสมัย แต่เราก็อยู่อย่างพอมีพอกิน ไม่ใช่ว่าฟุ่มเฟือยไม่ใช่ว่ารุ่งเรืองอย่างยอด แต่เราก็มีความสงบ แล้วเราก็จะยอดยิ่งยวดได้เองละค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอมตะ เพราะไม่เพียงแต่ประเทศไทย ไม่ว่าชาติใดในโลก หากนำคำสอนนี้ไปใช้ ปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อที่3นั่นก็คือ พอพร้อมเพรียง พอพร้อมเพรียงนี้มีรูปธรรมที่ชัดเจน วันนี้หนูขอยกตัวอย่างการนำเสนอทางคำพ่อสอน ที่ว่าในการปฏิบัติงานนั้น ย่อมเกิดปัญหาต่างๆขึ้นได้เสมอแต่เมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็ควรที่จะแก้ไข ไม่ควรปล่อยให้ปัญหาลุกลาม และขอให้เรารู้เสมอว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ หากแก้คนเดียวไม่ได้ก็ช่วยกันแก้หลายๆคนหลายๆความร่วมมือหลายๆความคิดด้วยความร่วมมือปรองดองกัน เพื่อนๆและพี่ๆคะภายในระยะเวลาสั้นนี้หนูมีความปิติสุขอย่างยิ่งค่ะที่ได้นำเสนอสิ่งทรงคุณค่าจากการศึกษาค้นคว้าเรื่องคำพ่อสอน ให้แสดงเป็นที่ประจักษ์ทั้งสามลักษณะเพราะหนูตระหนักและสำนึกเสมอว่า คำพ่อสอนคือพรสรรบรรจารสุข พ่อปลอบปลุกประชาไทยให้ศึกษา คำพ่อสอนให้เพียรภาพมากปัญญา พอเพียงพร้อมซึ่งภาคสามัคคี